เปลี่ยนผนังบ้านให้สวยเหมือนแกลลอรี่ แนะนำบล็อกช่องลม Flower Series จาก A-Block ค่ะ พาไปดูบล็อกช่องลมสวยๆ จาก A-Block ซีรีส์พิเศษที่ชื่อว่า Flower Series กันนะคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ แต่ละลายนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากดอกไม้นานาชนิดเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แต่ละลายโค้งเว้าอ่อนช้อยมากๆค่ะ เขาออกแบบมาให้เหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งในบ้านเลยนะคะ พอแสงส่องผ่านก็จะเกิดลวดลายสวยๆนะคะ บนพื้นเหมือนได้เนรมิตสวนดอกไม้เล็กๆไว้ในบ้านเลยค่ะ นอกเหนือจากความสวยแล้วยังช่วยบังแสงแดดนะคะ ลดความร้อนได้เป็นอย่างดี อากาศถ่ายเทได้ดี และไม่อับชื้นอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นเคาน์เตอร์นะคะกำแพงหรือผนังนะคะ ก็เก๋มากๆเลยค่ะ เข้ากันกับการตกแต่งได้ทุกสไตล์เลยนะคะ ทั้งบ้าน คาเฟ่ ร้านอาหาร โรงแรม หรือออฟฟิศก็สวยไปหมดเลยค่ะ สนใจลายไหนนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ